ไม่สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้เนี่ยบวชชีได้ไหม
ที่บวชชีเพราะหนีรัก
ว่า ฉันก็คงอกหักเพราะรักชีสิ
เรียบร้อยอันนั้นโยมก๊อฟอันนี้โยมกิจ
แม่ชีสุวรรณคีรีขอแล้วกัน
ไม่ชี อะไรเนี่ย ไอ้นี่ลวนลามไม่ชี เป็นเด็กยังไงเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ กูไม่รู้สิ เขาก็คนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ มันอายุ200 ปีแล้วเหรอ
ใช่
เป็นอมตะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นอมตะ
ว่าทำไมถึงเป็นอมตะ ไม่เคยได้ยินหรือไงเขาบอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะ เอง
เป็นใครมาสอน เก่งมากเหรอ ฮะ
เก่งไม่เก่งก็มีพระเอกรักก็แล้วกัน ถ้าเราไม่แน่จริงอะ พระเอกหล่อๆคนหนึ่งคงไม่ยอมเราถึงทุกวันนี้หรอก อะไรจะเถียงเราหรือเปล่าเจ้าเด็กน้อย
จะเอาอะไรไปเถียงอะ
ทำไมอะ
เรื่องจริงตลอด
ปิด เจ้าน่ะแน่มาจากไหน
แน่ไม่แน่ ดำดงก็แฟนกูวะ
แน่ไม่แน่สอยดำดงมาแล้วโธ่ ดำดงก็แฟนเขานะครับ
มีอะไรจะเถียงไหม
ไม่มี เรื่องจริงทั้งนั้น ถ้าเราไม่แน่จริงอะ พระเอกหล่อๆคนหนึ่งคงไม่ยอมเราถึงทุกวันนี้หรอก อะไรจะเถียงเราหรือเปล่าเจ้าเด็กน้อย
จะเอาอะไรไปเถียงอะ
ทำไมอะ
เรื่องจริงตลอด
ปิด เจ้าน่ะแน่มาจากไหน
แน่ไม่แน่ ดำดงก็แฟนกูวะ
แน่ไม่แน่สอยดำดงมาแล้วโธ่ ดำดงก็แฟนเขานะครับ
มีอะไรจะเถียงไหม
ไม่มี เรื่องจริงทั้งนั้น